หืม อะไร บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน เช้านี้ข้าวต้มปลาร้าเสวย
หรืออีกชื่อหนึ่งปลาร้าทรงเครื่อง กับอาหารอีสาน แหนมหมูจากร้านแว่นทิพย์ หมูสามรส ปลาร้าบอง แซ่บๆจากเพื่อนต้า ส้มผักแซ่บๆจากเพื่อนต้า มาเด้อพี่น้อง
ใบงวมจากสวนบ้านโอ่ง
ใบงวมมันจะมีรสเปรี้ยว พอมากินกับปลาร้าทรงเครื่องซึ่งมีรสเค็ม มันจะเข้ากันพอดีเลย เข้ากันลองส่อง กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ มื้อนี้กองชัยกินกับข้าวต้ม ข้าวต้ม อาหารมีหลายอย่าง แต่เพิ่นมักแค่นี้ มื้อนี้มีฮอดต้มหอย ต้มหอยจูบ ไปเห็นหอยจูบ รู้จักหอยจูบบ่ หอยจูบคือหอยขม ก็อดคิดพ้ออดีตบ่ได้ ไปงมหาหอยยากซา เห็นเทื่อใดก็ซื้อซอยชาวบ้านเทื่อนั้น ก็เลยยังบ่ได้มาโชว์ เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บครับ พุ่นน่ะ กินตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ถั่วฝักยาวจากตลาด
ถั่วฝักยาวเวลาซื้อของตลาดก็จะซื้อผักจากชาวบ้าน เขาจะบอกว่าเขาปลูกเอง ชาวบ้านปลูกเองเนี่ยมัดบักใหญ่ ปานนั้นคนรวยๆ ถือใส่สร้อยทองไป 5 บาท ผักกำละ 10 บาท ยังต่อชาวบ้าน เพราะฉะนั้นอย่าต่อเด้อ สงสารชาวบ้านเขา มื้อนี้ดีอกดีใจ คุณแม่มาเยี่ยมมายาม ช้างเหยียบนา พญาเหยียบเมือง คุณแม่สังวาลย์ จำปาทอง ทายอายุเบิ่งเด้อ แข็งแรงปานหยัง อายุเท่าใดแล้วคุณแม่ กินไปนำ คุยไปนำ
ครับ 81 ปีเนาะ
อายุ 81 ปี เกิดวันที่เท่าใด
วันที่ 5 ธันวาคม
ฮะ ป้า เกิดวันดีค่ะ วันที่ 5 ธันวาคมค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาร้าทรงเครื่องสูตรอีสาน จะออกเค็มปลาร้าแน่ อันนี้ก็แหนมหมูจากร้านแม่ทิพย์ อันนี้เนื้อทุบแล้วทำเป็นพริก เนื้อหมู
ทำน้ำพริก
อันนี้ส้มผักกับปลาร้าบองเพื่อนเอามาฝาก อันนี้แกงหน่อไม้ อันนี้นะ คุณแม่กินอะไรได้ก็กินเด้อ นั้นต้มหอย ต้มหอย เห็นไทบ้านขายหอยก็สงสารเขาก็ซื้อซอยเขา ไม่กินหอย กินไปเรื่อยๆ อันใดที่หนูจะไปตัด หนูก็ตัดดอก หันเว้าถึงความเป็นมาชีวิตเป็นหยัง ถึงได้มา ถึงได้มาหากันย้อนหยังของมัน ย้อนไปเห็นกันอยู่งานไหมเนาะ
จ้ะ
ไปเห็นกันอยู่งานไหม หนูก็ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเขาแข่งขัน แข่งเป่าแคน เดี่ยวแคน วงโปงลาง คุณแม่ก็มาถามว่า อันแม่อยากถ่ายคลิปเฮ็ดอันใดน้อ เลยรับอาสาถ่าย คุณแม่ก็เลยรู้จักกันตั้งแต่วันนั้นมา คุณแม่มีคุณงามความดีหลายเด้ คุณงามความดีที่ทำเพื่อสังคมเยอะ ก่อนที่ว่าถึงคุณงามความดีว่าประวัติก่อนเป็นคนบ้านใดจังใด
บ้านหนองบัวน้อย
โอ้ยว่าดังๆพอได้ยินเลยเนาะหนองบัวน้อย
บ้านหนองบัวน้อยทางพระธาตุขามเจียน
โอ้ยอยู่นี่สิบ้านหนองบัวน้อยพี่น้องก็อยู่แถวนี้เมื่อไรตอนนั้น มูลมังสังขยาก็อยู่หนองบัวน้อยหมดติ บ้านหนองบัวน้อยรู้จักหลายคนอยู่ตัวบ้านหนองบัวน้อยอาจารย์ชวนดาทุมมา
เอา
ก็อยู่บ้านหนองบัวน้อย หลายคนที่รู้จัก
มาก็ลูกของลุง
ฮะ
ลูกของลุง
บอกข่อยไม่ได้ยินเนี่ย
เป็นแต่ว่า เรียกพ่อแม่เขาเรียกว่าเป็นป้าเป็นลุงนะ
แจ่วอันบอกหมูมาฝากเมื่อวานแซ่แทนจากคำสิง อัน น้ำพริกอมแมนปลาร้าทรงเครื่องมันมีความพิเศษเนี่ยเค็มมันต้องกินกับผัก เฮ็ดไว้นี่จานหนึ่งเนี่ยกินอาทิตย์หนึ่งกับหมูเมดย้อนว่า มันสิออกเค็ม
อันนี้เป็นรสชาติแบบไหนกินลองดูก็ได้
กินแล้วมันรสชาติมันจะเปรี้ยวอันนี้เขาเรียกว่าผักงวม ผักงวมภาคอีสานไม่ปลูกเพราะอีสานเบิ่งเพลินๆซึ่งคิดว่ามันแปลกบ่แม่นอันนี้ผักงวมคนทางเหนือเขาจะเอามาซ่า เอามาซ่าเอามายำ เพราะว่ามันจะมีรสเปรี้ยวๆ ต้มหอยก็แซ่บดี ไปกินร้านอาหารเลิศหรูกันได้บ่ลืมอาหารอีสานอาหารอีสานไปเห็นที่บ้านหามาขายตลาด อุดหนุน จะอุดหนุนแบบนี้ กินได้บ่ล่ะเขากินไม่ได้หนูจะไปทอดไข่ให้
กินได้ กินแบบนี้แหละ อีสานแท้
อีสานแท้ จริงๆตำว่าจะตำแตงเอาไม่ตำแตงเตรียมเครื่องไว้แล้ว
พอแล้ว <laughs> เยอะแล้ว
ว่าจะตำแตง เมื่อกี้หากระฮอดเกิด
ใช่ว่าเนาะมันสมดีเนาะ
มันสมเมื่อกี้หากระเกิดอยู่บ้านหนองบัวน้อย บัดนี้คุณพ่อเนี่ยคนบ้านไหนพ่อ
คนเมืองเก่าวัดหนองแหวกพระอารามหลวง
คนเมืองเก่าคุณพ่อคนเมืองเก่า อ่ะพูดถึงอดีตเนาะสมัยแต่ก่อนแต่งงานอายุจักปี
แต่งงานแล้วอายุ18 ปี
แต่งงานอายุ18ตอนนั้น
18 9 ปี
คุณแม่ทำงานอย่าง
ก็อยู่บ้านนอกเนาะ ทำไร่ทำนา
คุณพ่อเนี่ย
คุณพ่อก็มาทำงานอยู่สวนสนุก
คุณพ่อทำงานอยู่สวนสนุกอันเป็นตำแหน่งอย่าง
เป็นพันโรง
เป็นภารโรง เพิ่นก็เป็นถือว่าเป็นมีเงินเดือนประจำเนาะ เราก็คนไข้แน่ตัวหนึ่ง เพิ่นเกษียณแล้วค่อยเสียตีเป็นยังไง
เกษียณแล้วก็มาทำงานอยู่สนามเทนนิสสโมสรข้าราชการอยู่ตรงติดกับอบจ
อยู่หลังศาลากลางนี่ โอ้แปลว่าเพิ่นมีเส้นมีสายพอสมควรเนาะมีพรรคมีพวกพอสมควร
ก็มาเสียชีวิตอยู่สนามเทนนิสนี่แหละ
เป็นอย่างที่มาเสียชีวิตอยู่นี่
นะ คนแก่แล้วนะคนเป็นโรคหัวใจ
โอ้บ่ได้รักษากันยากมาทำงานเลย
ไม่รักษาอยู่ตลอด เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลตลอด
แต่ฮู้ว่าเป็นโรคหัวใจ
โรคเส้นเลือดในหัวใจตีบ
เวลา
ก็ใส่บอลลูน
ตอนแรกที่เสียก็เสียอยู่ในสนามเทนนิสเลยน่ะ ล้มลงไปเลยติ
บ่ได้ล้มแกก็นอนอยู่เฉย
นอนแล้วก็ไปเลย
ๆนอนแล้วก็นายสนามก็เรียกรถพยาบาลมาปั๊มหัวใจ
อืมเลยไปเสีย
เสียโรงพยาบาล
โรงพยาบาล บัดนี้คือได้ย้ำย้ายใส่สวยไปอยู่โคราชคือเป็นจังซั่นคือได้ไปอยู่พุ่น
ก็ไม่มีพ่อบ้านแล้วก็ไม่ได้อยู่ลูกให้ไปอยู่ด้วย
โอ้ลูกเขาไปอยู่โคราชก่อนแล้ว
ลูกเขาอยู่นั่นหลายปีแล้วเขาแต่งงานแล้ว
อืม
เขามีครอบครัวอยู่มั้ง
บัดนี้คุณความดีที่เฮ็ดเพื่อสังคมนี่มีหลายอย่างที่หนูรู้จัก แต่ตอนเป็นสาวๆเป็นหมอลำแม่นบ่
แม่น
เป็นหมอลำไปกับคณะใดแน่
ก็จะไปเรื่อยๆอ่ะ นุพานก็ไปสงวน ศักดิ์ก็ไปสงวนศิลป์ก็ไปไปเป็นบางครั้งบางคราวไม่ได้ไปตลอด
สงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์แม่นบ่
จ้ะ
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ